สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมและก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามผมอยู่ ตอนนี้ผมกลับมาเทพสถิตแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมีงานสอนปลดล็อก ทีนี้เดี๋ยว ต้อง คนที่อยู่ฝั่งลาว นะฮะเดี๋ยวผมจะ นั่นพอดีร่างกายเริ่มดีขึ้น วันนั้นปลดปลดล็อกค้างไว้ นะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิปกันหน่อยมีโอกาสไม่ได้ทำนาน มันมีหัวข้อที่ผมจะต้องเอามาแจกแจงนะฮะ หัวข้อหลายๆอย่าง นะฮะ เป็นหัวข้อดีๆนะ หลายๆอย่างธรรมะผมไม่มีอะไรมากฮะทุกอย่าง เป็นสตอรี่คุยกันแล้วก็จบไปฮะไม่มีอะไรต้องมายึดถือ อ่าต้องวางก่อนฟังผมฟังยังไง ฟังให้รู้ว่าผมกำลังคุยเรื่องอะไรนะฮะ บนโลกใบนี้ไม่มีธรรมะอยู่จริงนะฮะไม่มีภาษาธรรมอยู่จริงภาษาเกิดขึ้นทีหลังนะฮะ เราแค่คิดแค่รู้แค่ไปเรียนรู้พระไตรปิฎกแค่ไปจำเข้ามาแล้วก็อยากจะสอนธรรมะแค่นั้นผมบอกว่าผมตรัสรู้รอบกลไก ตั้งแต่ตัวต้นตรงตรงจบ แล้วผมดึงคนออกได้ แค่คุณเปิดใจยอมรับผมไม่ทอดทิ้งอาจารย์อยู่กับผมจนถึงที่สุด ผมจะเติมปัญญาลงไปเรื่อยๆคนที่มาหาผมมาปลดล็อกกับอาจารย์เนี่ย อืมมาอยู่กับอาจารย์ บ่อยๆอาจารย์ก็จะได้ไล่รอบไล่อะไรไปเรื่อยๆชี้เห็นว่า ให้หลุดออกจากสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะฮะหลุดออกจากจิต นะฮะจิตมโนวิญญาณคือความหลงนั่นแหละฮะ โอเค เอาหัวข้อแรกเลย สิ่งสมมุติมันยึดถือไม่ได้นะครับสิ่งที่ผมบรรยายอยู่เป็นการเล่าเรื่องปรุงแต่งไปตามเหตุและผล สมมุติตามเหตุปัจจัยโลก นะฮะ ส่วนปัจจตังผมจะยกตัวอย่างง่ายๆไม่ซับซ้อนเวลาคุณปวดขี้หรือกินข้าวอิ่มนั่นแหละเขาเรียกว่ารู้เฉพาะตนปัจจตังนะครับคนอื่นไม่รู้กับคุณหรอก ถ้าไม่สื่อภาษาออกมาถ้าคุณไม่พูดให้ใครฟังเขาไม่รู้หรอก และไอ้เจ้าภาษานี่ภาษาที่สื่อนี่แหละคือตัวปัญหาหลัก มันมีคนอยู่สามประเภท ชอบกับไม่ชอบและก็เฉยๆนะฮะภาษาเปลี่ยนความจำเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกก็เปลี่ยนภาษาบังสัจธรรมสมมุติบังปัญญานะครับอืม หัวข้อต่อไปนะฮะ เจ้ามโนวิญญาณไม่ได้มีตัวตนถาวรนะครับมันเป็นเพียงโอปาติกะเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยพระพุทธเจ้าและอาจารย์วิทย์เห็นแจ้งในตัวนี้ในพฤติกรรมของมัน เจ้าปรสิตผมเรียกมันอย่างเงี้ย แบบ อาสากลหน่อย จึงไม่หลงมายาของมันอีกต่อไปหมดหลงก็อิสระหลุดพ้นวิมุตตินะฮะ เจ้าสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเกิดขึ้นที่มโนวิญญาณนี่เองมันหลงนี่เองโลกี ก็คือวัฏฏะสงสาร ธรรมจักรของการปรุงแต่งสร้างวิบากให้เวียนว่ายตายเกิดไม่จบสิ้น พระองค์พุทธะและอาจารย์วิทย์พลิกปัญญามาเห็นอีกด้านหนึ่งคือปรมัตถสัจจะที่ปกปิดตายไว้ด้วยสมมุติบัญญัติตั้งแต่แรกเกิด อริยสัจเกิดขึ้นตรงนี้ จึงกลับมาเป็นเบบีผมกลับมาเป็น คนโง่ๆเหมือนคนไม่มีปัญญาไม่รู้อะไรนะฮะแต่รู้ทุกอย่าง นะครับรู้กลไกของมันไงแต่ไม่ได้มีความรู้เป็นภาษาสมมุติมาบัญญัติมาบันทึกมาจำไว้นะฮะ อืมจึงกลับมาเป็นเบบีเหมือนเดิมเพราะความไม่รู้ของมนุษย์ผู้เบื่อหน่ายโลกจึงออกแสวงหาทางพ้นทุกข์ หลงสร้างวิธีการรูปแบบต่างๆขึ้นมาเพื่อจะออกจากวังวนตรงนี้แต่หลงกลหมดเลยนะฮะเจ้ามโนตัวนี้แม่งโคตรเก่งเลย มันอยู่ใต้พุทธะนิดเดียวนะฮะมันคุมวัฏฏะหมดเลยพุทธะอยู่ข้างบนนิดเดียว พลิกออกมาให้ได้นะครับ อืม เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ผมนึกบอกว่าคนน่ะยังหลงเยอะอืม มีหัวข้อต่อไปลูกศิษย์ผมคนหนึ่ง นะฮะกราบสวัสดีค่ะท่านอาจารย์หนูจำคำที่ท่านอาจารย์บอกว่าอย่าประมาทในธรรม จนลงใจหนูฟังคลิปของท่านอาจารย์มาตลอดจนตอนนี้หนูเห็นธรรมสองฝั่งแล้วค่ะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์เคยบอกว่าอุเบกขาก็เหมือนท้องฟ้านามธรรมก็เหมือนสิ่งที่ปรากฏบนท้องฟ้าแล้วมันก็หายไปเองทุกวันนี้หนูก็ไม่ได้ประมาทในธรรมฟังคลิปของอาจารย์ทุกวันแล้วก็เดินตามมรรค หนูกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์วิทย์ ที่ตรัสรู้ธรรมและนำมาเผยแพร่ค่ะ นะครับ <coughs> ธรรมะผมมันไม่มีอะไรยากมากมายอะไรเนี่ยฮะผมจะบอกเราจะพูดกันแบบง่ายๆสบายๆวิธีของอาจารย์วิทย์ก็คือเราพักสมองแล้วกลับมาเป็นเบบีหรือเด็กทารกเหมือนเดิมก่อนนะฮะแต่มีความฉลาดในสมมุติ นะครับก็คือเหนือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ร่างกายตัวตนเราจะทำให้มโนวิญญาณมันอ่อนแอนะฮะ ตัวมโนวิญญาณคือมันหลงอยู่ มันหลงอยู่ในสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละไอ้ตัวเนี้ย หัวข้อต่อไปลูกศิษย์คนหนึ่งก็ทักเข้ามาใน YouTube นั่นแหละ ผมโดนเต็มๆเลยครับอาจารย์จะไปสอนคน อืมจะสุดแต่ไม่สุดเหมือนที่อาจารย์พูดเลยมันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นจริงมันเลยเชื่อโคตรหลายเรื่อง <laughs> พอมันรู้แล้วมันอยากจะสอนคนนะฮะ โอเคหัวข้อต่อไปถามว่าผิดไหมการสร้างความกรรมดีไม่ผิดครับ ก็อยู่เออไม่ใช่ ต้องเอาตั้งแต่ตรงนี้ก่อน ผมจะบอกว่าวิญญาณไม่เคยเกิดดับ แบบพุทธวจนะสอน วิญญาณในขันธ์ห้ามันรู้ทีละอย่างอ๋อตรงนี้ผมเคย มันเป็นอันเก่านี่หว่าอืม นะฮะ ไม่เป็นไร โอเคมีหัวข้อต่อไป ลูกศิษย์ท่านหนึ่งบอกว่าใช่เลยครับอาจารย์มันแปลกๆและนำนำให้เข้าใจ แนะนำให้เข้าใจให้รู้ แนวอาจารย์แล้วนึกว่าคนนี้โอเคแล้วอ้าวเฮ้ยแต่ยังไปหาอาจารย์คนนั้นคนนี้สนับสนุนนั่นนี่ ทำนั่นนี่ตามอาจารย์อื่นคนแบบนี้ผมไม่คุยด้วยแล้ว แล้วแต่เวรกรรมแล้วกันเราได้แต่แนะนำให้ศึกษาให้ฟังให้เข้าใจเป็นกัลยาณมิตรให้ได้เท่านั้นใครจะไปใครจะชอบอาจารย์ไหนๆก็ไปเถอะสาธุด้วยหากเจอของจริงจากท่านอื่นที่อื่นอย่างที่ว่า ส่วนเราสบายสบาย ไม่หนีไม่ห่างไม่ทิ้งไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์อาจารย์วิทย์ไม่มองข้ามแนวนี้แน่นอนคนสอนธรรมะ ยังไม่เคยเห็นใครเหมือน อาจารย์วิทย์นี่เลย ไม่มีใครเข้าใจตามอาจารย์ถือว่าเกิดมา ไม่ ใครเข้าใจตามอาจารย์ได้ถือว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิดพูดได้เท่านี้ครับ คอมเมนต์ใน YouTube นะฮะ คนที่ฟังผมแล้วแจ้ง นะฮะ อีกคอมเมนต์หนึ่ง หนูนั่งสมาธิพอใจสงบหนูอธิษฐานในใจกับพระพุทธเจ้าอย่างแน่วแน่ว่าขอให้หนูพบทางออกในสิ่งที่ติดขัดอยู่พอออกจากสมาธิเปิด YouTube คลิปอาจารย์เด้งขึ้นมามันเร็วขนาดนั้นไม่ต้องรอถึง สองสาม วันไม่เคยรู้จักอาจารย์วิทย์มาก่อนแล้วหนูก็พบคำตอบข้อที่มันติดขัดอยู่จากการฟังคลิปอาจารย์สาธุ กราบกราบและกราบนะฮะอืม มันเป็นอย่างนี้ฮะ อาจารย์ครับผมจบแล้วนะครับนี่มีคอมเมนต์ทักมาทางไลน์ ผมจบแล้วนะครับขอบคุณอาจารย์ที่เป็นที่พึ่งให้กับผู้คนที่หลงทางครับ รู้สึกว่าหมดตั้งแต่เมื่อวานแต่รอมันเสถียรถึงตรงนี้แล้วไม่มีอะไรสอนจริงๆด้วยสอนไม่ออกมีแต่หัวเราะฮ่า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 รู้อย่างเดียวคือหลงว่ารู้ครับ อืม นอกนั้นไม่รู้อะไรเลยเออไม่ประมาทในธรรมคือสูงสุดครับอาจารย์ นี่ไงมันเป็นอย่างเงี้ย อ่ามันเป็นแบบนี้ครับ อืม คนเรามันหลงอยู่แค่เนี้ย หลงรู้แล้วอยากสอนธรรมะ เออหลงฟังเข้ามาแล้วก็มาปรุงแต่งมันเป็นมโน หลงสัญญา ผมบอกผมเข้าใจเส้นทาง ของจิตมโนวิญญาณจะปลดล็อกออกยังไงนะฮะจะเอาปัญญามอบดวงปัญญาให้คนยังไงโดยที่ไม่ต้องปฏิบัติโดยที่ไม่ต้องฝึกสติฝึกสมาธิหรือทำอะไรนะฮะ ผมจะชี้เห็นตัวเอง เห็นเข้าไปจนถึงจิต ถึงใจถึงมโนวิญญาณนะว่าเราหลงอยู่ในโลกิยะนั้นหมดเลย มันเป็นสัญญาเปิดภพภูมิอยู่ตลอดนะฮะ เราห้ามความคิดไม่ได้ห้ามความจำไม่ได้ห้ามความรู้สึกไม่ได้นะฮะ มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง นะฮะแต่ทำยังไงเราถึงจะเข้าใจตัวเองอย่างถึงที่สุดเห็นแจ้งเกิดญาณชนิดหนึ่ง จนพัฒนาจนเป็นอาสวัคยญาณฮะ อืมไม่ใช่ไปจำเอาขี้ปากขี้ฟันแล้วอยากสอนธรรมะ ผมบอกผมไม่มีความจำอะไรเลย เวลาผมพูดผมพูดไหลตามน้ำไปเรื่อยๆ นะครับมันปรุงออกมาของมันได้เอง เพราะว่าคนเรามันมีภาษาใช้อยู่แล้วมันรู้อยู่แล้ว ผมตรัสรู้จากกลไกข้างในฮะ ผมเข้าใจพฤติกรรมทั้งหมดผมรู้เส้นทางหมดเลย คือตรัสรู้ธรรมอ่ะ คุณไปแปลความหมายเอาเลยการตรัสรู้ธรรมอ่ะเหมือนคุณเรียนจบวิศวะนั่นแหละ อืมอืม มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย ทุกคนใช่ไหมมันหลงเรื่องพวกเนี้ยเรื่องสมมุติเนี่ยมันเห็นอย่างนี้มันก็เชื่อแล้วเนี่ยเนี่ยสมมุติว่าอันนี้เป็นพระมันก็เชื่อว่าเป็นพระจริงๆเอออันนี้เป็นโยมมันก็เชื่อว่าเป็นโยม อันนี้เป็นผู้หญิงมันก็เชื่อว่าเป็นผู้หญิงอันนี้เป็นผู้ชายมันก็เชื่อว่าเป็นผู้ชายเชื่อว่าเป็นหมาตาที่มันเห็นหูได้ยินมันก็เชื่อว่าเสียงนั้นเสียงนี้จริงๆเพราะมันเกิดสัญญาสังขารมันเกิดกระบวนการ จำขึ้นมาจากตัวมโนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะหลุดออกจากมโนได้ไงจากความหลงตัวนี้ ต้องเจออาจารย์วิทย์อย่างเดียวเท่านั้น แล้วจะชี้สอนลงไปที่จิตชี้เห็นว่า คุณ ติดแงกอยู่นิดเดียวต้องพลิกสลับด้านเท่านั้นเอง ธรรมะไม่สามารถสอนกันแบบปฏิบัติหรือไปพูดให้กันเข้าใจได้นะฮะมันต้องชี้ชี้ชี้ไปเกิดมันจนเกิดความตั้งมั่นเห็นว่าอ้าวเราหลงเนี่ยแล้วการผมบอกว่าบนโลกใบนี้ผมคนคนเดียวเท่านั้นที่เข้าใจแจ้งในรอบของ ของการตรัสรู้รอบตรงเนี้ยแล้วสามารถดึงคนออกมาได้จากตรงนั้นด้วยเหมือนป้าวันดีอ่ะตอนนี้ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้แกก็มาพักกับอาจารย์ นะฮะ เออ ในคนที่ดูคลิปอยู่หรือลูกศิษย์หลายๆคนก็น่าจะรู้จักป้าวันดีเนาะ ไม่มีเหลือแล้ว วันนั้นผมแจ้งผมแทงเรื่องขันธ์ห้าแล้วก็มโนวิญญาณนี่เห็นที่โคราชแกก็อ๋อแล้วก็ไล่ไปอีก นะฮะให้เห็นว่า มันไม่มีเรามีเขาหรอกอืม การที่จะไม่มีเรามันต้องพลิกออกมานะครับมันต้อง แทงเข้าไปข้างในอ่ะ นะครับ ต้องดึงปัญญาให้มันเกิด ไม่ใช่ไปนั่งสอนกันเรื่องขันธ์ห้าเกิดดับนู่นนี่นั่นนะไอ้นี่มัน เหมือนสอนกอกากอไก่ผมขี้เกียจมานั่งคุยเรื่องพวกนี้แล้ว ผมไล่ฐานอย่างเดียวแล้วตบเข้าไปด้วยปัญญาเพราะมันไม่มีอะไรแค่เห็น แค่ได้ยิน แค่ได้กิน แค่ลิ้มรส แค่สัมผัสแค่รู้สึก รู้สึก อย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกอย่างเงี้ย มันเป็นแบบเนี้ย อิสระ ผมนึกบอกว่าธรรมะมันไม่มีคำว่าธรรมะนี่มันเป็นเรื่องปรุงแต่งปรุงปรุงปรุงยังไงก็ปรุงว่าธรรมะไงก็มันไม่มีภาษาตั้งแต่แรกนะฮะ ภาษาเกิดขึ้นทีหลังนะฮะแล้วเอาภาษามาสอนกันแล้วมันจะจบหรือเปล่าวะ แล้วมึงก็ไปจำเอาภาษาเชื่อเป็นตูเป็นตาว่า เขาพูดว่าเอออย่างนี้อย่างนี้มันเชื่อไปจริงๆ ก็ภาษามันเกิดขึ้นทีหลัง เกิดขึ้นมาแค่อาศัยใช้อย่างเงี้ยเนี่ยแค่ใช้อย่างเงี้ย อืม กำลังหิวรู้สึกขึ้นมาหิวอะไรหิวน้ำอ่ะมันต้องปรุงจำได้ไง มันต้องปรุงเป็นภาษาขึ้นมาใช้ไง อืม ไม่ใช่เอาน้ำไปสอนกันเออน้ำดีอย่างนั้นน้ำดีอย่างนี้อันนี้มันเป็นเรื่องโลกสมมุติ เออ คุณบอกว่านี่นิพพานก็ได้เขาเรียกว่านิพพานเนี่ยคนแรกตั้งชื่อว่านิพพานเนี่ยดื่มนิพพานก่อน อืม แล้วก็ไปหาซื้อนิพพานอ่าอันนี้นรก อืมโอ้นรกเป็นแบบนี้เหรอดื่มนรก <laughs> นี่ไง อืมคุณไม่เข้าใจหรอกเพราะคุณคิดอยู่คิดที่จะเข้าใจ ไม่มีวันเข้าใจธรรมะของผมไม่ใช่การคิดที่จะเข้าใจ มันเข้าใจอีกด้านหนึ่งแล้วเห็นสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้ห้ามไม่ได้ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ มันต้องสลับด้านก่อนนะฮะ ผมต้องปลดล็อกผมต้องดึงผมต้องทำให้คุณตั้งมั่น ไม่งั้นคุณก็ต้องฟังผมจน จนใจคุณตั้งมั่นจิตคุณตั้งมั่น เจ้ามโนมันถึงจะอ่อนน้อมถ่อมตนมันถึงจะยอมยอมมันรู้ทุกอย่างมโนตัวเนี้ย แต่มันไม่รู้ตัวมันเองว่ามันหลงนะฮะ คำพูดของผมพูดไปแล้วจบห้ามไปจำไปคิดไปปรุงต่อว่าขันธ์ห้ามันเป็นอย่างนั้นว่าอายะอาจารย์วิทย์ทำไมต้องมาสอนธรรมะนี่ใส่เสื้อผ้าอย่างนี้มันเป็นไปได้เหรอพวกมึงคิดอยู่นั่นแหละพวกมึงเลยไม่รู้ตัว เออก็เลยไปฝึกสติกันชิบหายไปป่วงหาวิธีฝึกสติ เออทั้งๆที่มึงมัวแต่ หลงก็ไปคิด ชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจแต่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังปรุงแต่งอะไรมันก็เลยไม่มีสติ เออมันก็ไม่ได้รู้รู้ตัว ไม่ได้เดินทางที่ถูกต้องก็เลยพยายามไปฝึกสติฝึกความรู้ตัวไปฝึกสมาธิ สติสมาธิและปัญญาเขาอยู่คู่กันเลยเขาไปด้วยกัน นั่งแบบเนี้ยลืมตาก็สงบหลับตาก็สงบไม่ต้องไปกดข่มอารมณ์ไม่ต้องไปดับที่หูดับที่ตามึงอย่าไปกดข่มอารมณ์ นะฮะ เออ ไม่ใช่เขา พอไม่พอใจเนี่ยกดข่มอารมณ์ทำความรู้สึกไม่ให้รับรู้เรื่องอื่นแต่พอสิ่งที่ชอบพอใจเนี่ย ไปยึดถือไอ้พวกคนโง่มันสอนแบบเนี้ย อืมเพราะมันโง่อยู่ไงมันหลงอยู่ไง มันเป็นเช่นนั้นเองมันไม่เที่ยงพุทธเจ้าสอนให้เกิดญาณ เออเห็นแจ้งรู้แจ้งแทงตลอดเห็นจริง เออแล้วไอ้รู้นี่มันก็รู้ของมันเองด้วยนะเนี่ยหยิบขึ้นมามันก็รู้เลยมันไม่มีเรารู้หรอกแต่พวกมึงคิดว่ามันมีเรารู้ <laughs> โอเคนะฮะคลิปนี้ขอจบแค่นี้สั้นๆแค่ได้น้ำจิ้ม นะครับ ทำคลิปเยอะก็พูดเยอะแล้วก็จำกันเยอะมันไม่มีอะไรให้คิดหรอกไอ้สิ่งความคิดแค่อาศัยความจำแค่อาศัยเราต้องออกจากสัญญาสังขารวิญญาณเวทนาออกจากรูปออกยังไงอ่ะต้องมาเจออาจารย์ ต้องมาสนับสนุนและปลดล็อกอาจารย์เท่านั้นเองถึงจะรู้ถึงจะได้ตัวปัญญาที่แท้จริงมา อ่าอาจารย์จะไล่ฐานไล่กลไกเข้าไปให้เห็นว่า แม่งติดตรงไหนโอเคครับเบอร์โทรของอาจารย์ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ออิสระหรืออาจารย์วิทย์สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้ อย่าจำอย่าปรุงแต่งในสิ่งที่ผมพูดหาเหตุหาผลกับมันไม่จบหรอก คุณต้องเห็นคุณต้องพลิกด้านก่อน เบอร์โทรของคุณบัวก็ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด เก้า หก เจ็ด สี่นะฮะ ทางไลน์นะครับงั้นก็จบแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ